ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Ducati ในการเปิดประมูลบริษัทอย่างเป็นทางการ ภายใต้การนำของ Volkswagen Group ที่ก่อนหน้านี้นะครับเป็นบริษัทแม่และประสบปัญหาเรื่องของการหมกเม็ดเครื่องยนต์ดีเซลในอเมริกา ถูกปรับเป็นเงินจำนวนมหาศาล สุดท้ายต้องมีการประกาศขาย Ducati ออกไปในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา และล่าสุดครับ Harley Davidson หนึ่งในหลายแบรนด์ที่เข้าร่วมประมูลในครั้งนี้ ได้ยื่นข้อเสนอซื้อ Ducati ในราคาที่สูงถึง 1,670 ล้าน US คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 53,500 ล้านบาทนั้น ปรากฏว่าแม้จะให้ราคาที่สูงถึงขนาดนี้ก็ตาม ยังโดนบริษัทในเครือของเบเนตองอิตาลีให้ราคาที่สูงกว่า จนฮาร์เลย์ต้องมีการถอนตัวจากการประมูลในครั้งนี้ไปอย่างน่าเสียดาย ทางด้านคู่แข่งของฮาร์เลย์อย่างค่ายของ Polaris เจ้าของแบรนด์ Victory และ Indian ขณะนี้ยังคงต่อสู้ในการประมูลต่อไปครับ หันไปดูทางฝั่งค่ายของญี่ปุ่นที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าทั้ง Honda Suzuki และ Kawasaki มีแผนจะเข้าร่วมประมูลในครั้งนี้ด้วย แต่ทุกอย่างก็ยังคงเงียบหายไปนะครับ ทั้งข่าวคราวของ Honda Suzuki และ Kawasaki นั้นไม่มีเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา หันไปดูที่ค่ายยักษ์ใหญ่ของจีนครับ Loncin มอเตอร์ที่มีกระแสข่าวในช่วงแรกว่าเต็งจ๋านะครับ แต่สุดท้ายแล้ว Loncin วันนี้ต้องมีการถอนตัวออกไปแล้ว เพราะว่าสู้ราคาประมูลไม่ไหว ส่วน BMW ที่มีกระแสข่าวเช่นกันว่านะครับสนใจประมูล Ducati ในครั้งนี้ แต่ทุกอย่างก็ยังคงเงียบๆอยู่ ในขณะที่ฝั่งของอินเดียนะครับที่มีหลายค่ายสนใจประมูลในครั้งนี้ กลับมีข่าวคราวโดดเด่นอย่างมากมาย แม้ว่าฮีโร่จะเงียบไปแล้วนะครับแต่ว่าค่ายรอยัลเอนฟิลด์ยังคงมีกระแสข่าวว่าร่วมประมูลอยู่ แต่ข่าวคราวที่ออกมาในขณะนี้ปรากฏว่า Bajaj ครับได้ออกมาให้ข่าวเหมือนกับว่าตัวเองจะชนะประมูลในครั้งนี้ ซึ่งคงต้องติดตามบทสรุปกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วค่ายไหนจะเป็นผู้ชนะการประมูลในครั้งนี้ เป็นเจ้าของใหม่ Ducati มาติดตามข่าวคราวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ